สวัสดีครับ สวัสดีกับวันอาทิตย์ที่ แปด กันยา สองห้าหกเจ็ด ครับผมกับ สายนิดๆครับผมตอนนี้เวลา แปดโมงจะครึ่งละ ผมออกมาจากบ้านประมาณสัก เจ็ดโมงหน่อยๆก็กว่าๆก็ใช้เวลาพอสมควรครับผมพอดี โอ้ช่วงอย่างที่บอกครับ อยู่ดีๆเป็นกรดเหมือนกรดไหลย้อนครับผมก็เลยต้องกินข้าว ต้องกินยาต้องกินนั่นกินนี่แล้วก็รอพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยออกมาครับ เป็นตั้งแต่วันพุธที่แล้วหลังจาก มา รอบรอบที่แล้ว แหม อาการ ป่วยนี่คือตามอายุจริงๆอยู่ดีก็เป็นครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ก็วันนี้มาลุ้น ว่า ลุ้นอยู่สามอย่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้คือผมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะจะเปลี่ยนใบมีดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่าคราวที่แล้วมันมันน่าจะครบรอบไปแล้วครับเพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นานแล้วก็ มาตะบี้ตะบันตัดหน่อยนึงก็ อะไรประมาณนั้นแล้วมันกลับมาไม่ทันครับ ก็เลยต้องใช้เวลาในช่วงตอนเช้านี้ในการตัดหญ้า กอด้านหลังครับผมผมจะอาจจะลุยจากด้านหลังออกเข้ามาก่อนเพื่อให้มันแบบเออจะได้มีกำลังใจในการตัดก่อนสัก สัก สักหน่อย ก็เนี่ยครับเดี๋ยวสภาพเดี๋ยวผมจะคงจะเปลี่ยนใบมีด สลับสลับสลับหน่อยหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หน่อยหนึ่งครับผมก็คงจะประมาณนี้หญ้าที่ขึ้นตัดมาคราวที่แล้ว ขึ้นไวมากเลยครับดูดิครับขึ้นไวมากเมื่อกี้เดินไปสำรวจด้านหลังก็ ไอ เขาเรียกว่าอะไรต้นต้นฝรั่งก็หักน่าจะลมแรงสงสัยต้องหาเวลามาตอนแล้วครับผม ก็คงจะประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เตรียมตัว ลุยในการตัดหญ้าอะไรแล้วกันก็อย่าไอ้ลุ้นที่บอกว่าลุ้นอย่างแรกคือตอนนี้คืออากาศลมมันค่อนข้างดีครับเมื่อกี้แดดเปรี้ยงแล้วก็แดดโห ลุ้นก่อนก่อนครับว่าเนี่ยฝนจะตกไหม ก็เดี๋ยวค่อยมาว่าอีกทีหนึ่งครับผมโอเค ลุ้นว่าฝนตกกับแดดร้อนหรือเปล่า รอบแรกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมโอเคครับผมขอเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวมาลุยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการสลับใบมีดแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเรียบร้อยละตอนนี้ก็วอร์มเครื่องอยู่ ให้มันได้อันนี้สักพักหนึ่งก็เนี่ยครับเตรียมตัวเตรียมตัว ในการที่จะตัดหญ้ารอบแรกครับผม ก็ที่บอกให้ลุ้นก็อย่างที่บอกครับตอนนี้คืออากาศเริ่มดี ลมดีแดดยังไม่ค่อยแรงครับ แต่มันมีเรื่องให้ลุ้นหลายอย่างคือหนึ่งคือที่ผมบอกว่าผมกลัวไปกรดไหลย้อนตอนนี้ก็ลมลมขึ้นอยู่ ก็จะพยายามไม่ฝืนตัวเองมากทำเท่าที่ไหวก่อนครับผม ก็จะประมาณนี้อีกเรื่องหนึ่งคือท้องเสีย ไม่รู้ไปกินอะไรมา ชอบมาวันอาทิตย์และชอบท้องเสียตลอดเลยก็ลุ้นอีกทีว่าจะมีมีไหม ก็เดี๋ยวคงจะ เดินไปตัดทางด้านหลังไล่มา เดี๋ยวค่อยว่ากันเมื่อกี้มันมีเสียงหมาอยู่ข้างในครับ ประมาณสักสองสามตัวไม่รู้ทำรังทำอะไรกันหรือเปล่าผมก็กลัวจะไปโดนตัดโดนด้วย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็อีกครับก็ตอนนี้ก็วอร์มเครื่องวอร์มไปสักพักหนึ่ง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค ก็เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับตอนนี้เวลา แปดโมงสี่สิบเจ็ดจะเก้าโมงแล้วถ้าไม่ร้อนจนเกินไปหรือไม่ก็ฝนตกปล่อยๆก็ยังลุยได้อยู่ ก็โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วก็ไปลุยในรอบแรกครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการพักในการตัด หญ้าถังแรกน้ำมันรอบแรกครับผม โอ้ โอ้ เจ้าถิ่นเพียบ ลูกหมาเต็มเลย ก็ เหมือนที่บอกครับวันนี้ไม่มีอะไร ตัดไปลุ้นไปครับผม ลุ้นอย่างแรก แดดร้อนไหมเอาอ้าวครับ อย่างที่สองฝนจะตกไหม ดูแล้วไม่น่าตกครับ ลุ้นอย่างที่สาม ท้องเสียไหม ก็คิดว่าไม่น่าจะมี ลุ้นอย่างที่สี่ครับคือ กรดจะไหลย้อนหรือเปล่า มีแนวโน้มครับตอนนี้ลมดันมาอยู่ตรงคอแล้วครับตอนนี้คือไปตัดด้วย หายใจทางจมูกไม่ไม่ทันครับหายใจไม่ได้ต้องหายใจทางปากแล้วคราวนี้ลมมันขึ้นน้ำมันหมดพอดี ก็เลยต้องพักสักครู่ครับผม เดี๋ยว ค่อยมาตัด ใหม่ รอบที่สอง โอ้ย ร้อนจริง อะไรจริงครับผม ก็ผลงานที่ได้ก็ จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวพาไปดูครับ โหวันนี้ลืมเอาถุงเท้ามาน้ำเต็มรองเท้าเลย ครับ ก็ตัดตัดแนวๆนี้ไว้ โอ้ย สุดยอด เจ็บหน้าอกมากครับผม ก็ผลงานรอบแรกก็เนี่ยครับอย่างที่เห็น ก็อย่างที่บอกคือจะตัดแนวๆนี้ไปก่อน หญ้าหนาจัดๆครับผมก็ดูว่าน่าจะสูงท่วมท่วมท่วมเอวปลายถึงอกครับ ก็ มีต้น ขนุนตายแล้วก็ส้มโอตาย สอง ขนุนต้นนู้นก็เรียบร้อยตายตั้งนานแล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วตัดมะม่วงไป ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวค่อยค่อยทยอย เคลียร์ด้านนี้ให้จบก่อนครับผม ไม่รู้ด้านนี้จะจบไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ถ้าไม่พักเดี๋ยวคนจะจบครับดูหน้าหน้าแดงละ ก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขอพักทานน้ำทานอะไรคู่แล้วก็พักเครื่องเติมน้ำมันอีกรอบ เดี๋ยวค่อยมาตัดครับผม โอเค สู้ๆครับ โอเคครับ เมื่อกี้ขอเปลี่ยนคำพูดหน่อยหนึ่ง <laughs> บอกว่าท้องเสียไหมที่ตอบว่าไปที่ตอบที่ตอบไปว่าไม่เสียสรุปเสียครับเพิ่งเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา ก็เลยเสียเวลาไปสักครู่หนึ่งตอนนี้ก็เลยเติมน้ำมันวอร์มแล้วก็เดี๋ยวจะลุยต่อรอบสองแล้วครับผมพอดีเมื่อกี้ลืมกินยาความดัน ก็เลยกินไปก่อน ก็เดี๋ยวให้ยาทำอันนี้หน่อยสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยลุยต่อครับผมพอดี เหมือนมีนี่เลยอมอมยาอมแก้ไอหน่อย โอ้โหมาครบทุกอย่าง วันนี้ โอเคแต่โชคดีครับลมเย็น ลมลมเย็น แดดร้อน ครบ ก็ ช่างมัน ทำเท่าที่ได้ทำที่ไหวครับสู้ๆวันนี้ครับผม น่าจะได้สักอีกรอบนี้แล้วก็น่าจะอีกรอบหนึ่ง ก็ประประมาณนี้ครับยังไงก็ให้ได้ตามเป้าหมายไหมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องลุ้นอย่างเดียวครับผมลุ้นว่าจะได้เป้าไหมลุ้นว่าจะตัดได้ขนาดไหน ลุ้นว่าอะไรตรงเนี้ยลุ้นไอ้ลุ้นไอ้ลุ้นไอ้ลุ้นสองสามอย่างแรกเนี่ยคือมาหมดครับฝนฝนไม่ตกแน่ๆ แดดร้อน ลมขึ้นท้องเสีย ที่เหลือก็ลุ้นเอาได้กี่รอบได้เยอะไหมแค่นั้นเองครับผมโอเค ก็เดี๋ยวจะไปลุยรอบที่สองกัน สู้ๆครับ โอ้ย โอเคครับ ตอนนี้ ผมทำการพักในการตัดหญ้ารอบที่สองครับ หมดครับ หมดแรงหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันครับ หญ้าหนามาก แล้วประเด็นคือใบมีดที่เปลี่ยนเมื่อเช้าไม่คมแล้ว ก็ ถากๆไปเอาเท่าที่ไหวครับก็เนี่ยครับดูครับทั้งบินทั้ง อะไรอยู่ คงเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวมาลุยต่อครับผม ตอนนี้หมดแรงจริงๆเสียงเริ่มไปนะครับ ความดัน ไม่ใช่ ลมเหมือนดันขึ้นก็กลัวกรดไหลย้อนด้วย ก็ ผลงานที่ได้ในในรอบที่สองก็จะประมาณนี้ครับผม ได้อีกหน่อยเดียว นี่ครับ อาศัยตัดในร่มหน่อยหนึ่งก็ยังช่วยได้อยู่ตอนนี้คือแดดมัน ไม่แรงมากแต่ว่าอ้าวร้อนครับ หญ้าค่อนข้างจะหนาก็ตัดตรงส่วนนี้ แนวแนวนี้ไปก่อน นี่ครับดู หนาไม่หนา จนหญ้าแบบตัดไม่เข้าครับต้องถากเอา ก็ประมาณนี้เลย เหลือตรงนี้ หน่อยหนึ่งวันนี้คงได้หน้าอีกรอบหนึ่งน่าจะได้ตรงส่วนส่วนนี้นะครับขอสลับใบมีดแล้วก็พักขอพักสักครู่ เดี๋ยว คิดว่าน่าจะได้ครับผม เดี๋ยวขอพักก่อนตอนนี้ลมจุกตรงหน้าอกตรงคอแล้วครับ หมดแรงจริง จะทำแบบไม่ฝืนมากครับผม พอฝืนเดี๋ยวก็ไม่ไหวอีกเดี๋ยวพอทำเลทไปเดี๋ยวกินข้าวไม่ตรงเวลา มาอีกครับผม โอ้ยอะไรกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอพักทานน้ำพักร่างกายพักเครื่องสักครู่แล้วก็เติมน้ำมันเปลี่ยนใบมีดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไว้เจอกันครับ สู้ๆครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการเตรียมพร้อมที่จะตัดน้ำมันถังที่สามรอบที่สามครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดี เที่ยงเป๊ะ ทำการเปลี่ยนใบมีดเอ้ยสลับใบมีดเปลี่ยนน็อตแล้วครับผมเพราะว่าน็อตมันไขไม่ได้เริ่มไขไม่ได้แล้วเริ่มเกลียวหวาน ก็ได้ประมาณ เปลี่ยนใหม่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ตอนนี้อากาศแปลกๆเหมือนฝนจะตก เมฆมาครึมๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะตกหรือเปล่า ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ตัดไปก่อนครับผมเอารอบที่สามให้จบให้ได้ก่อนครับผมเอาให้ได้เป้าก่อนถ้ามีเวลาถ้าไม่หิวข้าวถ้าลมไม่ขึ้นซะก่อนจะแถมฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเคเดี๋ยวขอไปลุยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการหยุด พัก พอแค่นี้แล้วครับไม่ไหวจริงๆคือ เหนื่อยมาก ใช้เวลาไปสี่สิบห้านาที ตอนนี้เที่ยงสี่สิบห้าครับ หมดแรงจริง แล้วก็โอ้โหพลาดอย่างแรง หญ้ามันยาวครับแล้วมันกระชาก ไปตัดโดน ต้นมะพร้าว กุดเลย โดนไปต้นหนึ่ง ก็วันนี้ก็คงได้เพียงเท่านี้อีกสามรอบ สุดแล้วครับ สุดๆ ก็ผลงานที่ได้ของวันนี้ก็คงเอาคร่าวๆไปก่อน ไม่ไหวจริงๆดูครับ ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายก็เสียๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับ ไปตัดโดน เซ็งเลย ตออยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า ก็ดูสิครับ กำลังกำลังโตได้ที่เลย ก็เลยพยายามเลี่ยงๆตัดตัดนิดๆหน่อยๆไม่ได้ฝืนอะไรมากครับ ก็อีกต้นหนึ่งก็ เนี่ยครับ ก็คราวที่แล้วเอามาปลูกห้าต้นเหลือ รอดอยู่แค่ นับ ที่เหลือต้นนี้ต้นเดียว อุตส่าห์เลี้ยงไว้ ก็ประมาณนี้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวขอพักสักครู่ เดี๋ยว ขนของเตรียมตัวกลับนะครับผมหิวข้าวเดี๋ยวลมขึ้นอีก เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา โอเคครับ สักครู่ครับผม โอเคครับผม ผมเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วครับ ก็วันนี้ก็คงได้ เพียงเท่านี้จริงๆโอ้โหอยู่ดีๆตอนแรกเมื่อกี้ครึ้มเหมือนฝนจะตกบางครั้งบางคออะไรปุ๊บปุ๊บเอง ก็ได้เท่านี้ครับเดี๋ยวรอบหน้าตัดฝั่งนี้แล้วก็ตัดทางเข้า แล้วก็ตัดตรงขอบตรงขอบบ่อครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งด้านหน้าด้านหน้าตรงตรงไผ่ตรงนู้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็คงจะประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรครับ ลุ้นไปตัดไปลุ้นไปครับผม ก็ลุ้นหลายอย่างเลยก็เหมือนที่บอก ท้องเสียลมขึ้น โอ้ตัดไปโดนต้นต้นไม้ตายอีก ก็โอ้หลายอย่างครับผมแต่ก็ได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้วันนี้ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้จริงๆครับผมโอ้โหวันนี้แล้วก็ก่อนกลับตอนนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงสิบห้าแล้ว ขนาดเหมือนจะเหมือนจะมาเช้านะครับแต่ก็ไม่ได้เช้ายอมรับจริงๆว่ามาสาย สายอยู่ แต่ตัดได้สามรอบก็โอเคครับไม่ใช่เหมือนมามาคราวที่แล้ว ตัดตะบี้ตะบันแทบตาย มาแบบ เหนื่อยวันนี้ก็เหนื่อยครับเหนื่อยแต่ว่าก็โอเคลมเย็นเมื่อกี้นั่ง ตากลมนั่ง จนแบบไม่อยากกลับนะครับ ก็โอเคก็คงประประมาณนี้ดูแล้วแล้วก็กล้วยไม่มีครับไม่ไม่มี ไม่แก่ แล้วก็แม่คงถามเหมือนเดิม ฝรั่งเดี๋ยวค่อยตอนเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงครับผมดูพอดูจากดูจากอาการแล้วลมมันแรงมันพัด พัดกิ่งหักครับ ก็คงจะประมาณนี้เดี๋ยวมะพร้าวเดี๋ยวค่อยมาปลูกซ่อมทีหลังครับอยู่บ้านมีประมาณห้า ห้า ห้าลูกครับ เป็นพันธุ์กะทิ ต้นเตี้ยอันนี้เป็นน้ำหอมเดี๋ยวค่อยหามามาปลูกซ่อมใหม่เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาใหม่ครับผมก็คงประมาณนี้ครับผม โอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคราวหน้าอาทิตย์หน้าครับผมจะพยายามมาให้ได้ครับผมแล้วก็มาให้ช้ากว่าเดิม ตามนั้น โอเคครับ สวัสดีครับ